สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชัมค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย
บสวัสดีครับต้องบอกว่า 8 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติจะพบกับเราสองคนข่าวสนุกสุดหรรษา
ค่ะ อันซา มีรอยยิ้มมีความสุขต่ออายุยืนยาวไปกับเรานะคะข่าวสนุกสุดหรรษานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ครับ นะฮะก็ต้องบอกว่าหัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืน1
ค่ะ
ปี
ค่ะ
2 ครั้ง2 ปี3 ครั้ง3ปี
โอ้โหทั้งวันล่ะ
ถ้าหัวเราะทั้งวันก็ตายตั้งแต่ครึ่งวันแล้วครับ
<laughs> แม่ก็บ้าไปนะ
ใครจะไปนั่งหัวเราะทั้งวันทั้งคืนนะครับพี่จุ๋มครับ
เขาบอกว่า1 ชั่วโมง 1 ครั้งเนาะ1 ปี
นั่ง
2 ครั้งทั้งวันแล้วทั้งวันอ่ะ
หัวเราะทั้งวันขาดใจตายครับ
โอ้ยเนาะ
ฮะ
<laughs> เอามีข่าวเยอะแยะสนุกมากมายมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเลยดีกว่าค่ะพูดถึงเพื่อนแท้เพื่อนแท้เป็นยังไงจ๊ะ
ฮะ ของจริงของแท้
เวลาเพื่อนตกระกำลำบากก็ต้องเข้าไปช่วย
ใช่เขาบอกว่าเพื่อนจริงหาง่ายเพื่อนตายละหายากแต่เพื่อนไปเป็นทุกพลภาพเนี่ยเราก็ต้องไปเยี่ยมนะ
เออ <laughs> ไปเยี่ยม <laughs> แล้วก็หายไปเลย <laughs> ไป ยี่ยมช่วงแรกแล้วหายไปเลยคุณผู้ชมคะ
<laughs> อะไร
มันก็พูดไปเลยเนี่ยอันเนี้ยเขาจะโยงไปยังไงคุณผู้ชม
ไปเยี่ยมช่วงแรกมาไปเลย
แล้วใครที่ต่อไม่ไปอีกเลยหรือไง
เหมือนเคยมีเพื่อนทุกพลภาพนะ
พี่พูดให้ฟัง
อ๋อ
ก็จัมโบ้จะโยงมาไงเพื่อนแท้เพื่อนแท้ในคลิปนี้คุณผู้ชม
ฮะ
อ้าวเพื่อนแท้เขาตกระกำลำบากเขาตกทุกข์ได้ยากหรือเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนแท้แล้วเพื่อนแท้เนี่ยเข้าไปช่วยไหมคุณผู้ชมต้องชมคลิปนี้แท้ไม่แท้ของแท้ดูตรงนี้เลยค่ะ
ฮะ ครับ
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
อีรอซูเป็นยังไงจ๊ะ
โอ้ไปเลยครับเต็มที่เลยครับเอาไปเลยครับ
แกก็บอกมาหน่อยดิ
หาทางเข้าไม่ได้เลยอะ ไม่ฟังเสียงอะไรใครเลยเอาไปต่อเลยครับ
เมืองตากเป็นยังไงจ๊ะ
เอาเละตุ้มเป๊ะเลยครับเอายังไงต่อเร็วๆดิ
เอา เอาเร็วเอามาเอา
ก็บอกว่าโหเละตุ้มเป๊ะถ้าเป็นรถเลี้ยวเคี้ยวคดฮะโอ้ยกว่าจะถึงทีละตูครับตับไตไส้พุงเส้นจีรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวครับโอ้ยเละตุ้มเป๊ะไปเลยครับ
ไม่รู้ทางดีนี่แสดงว่าเป็นคนแถวนั้นเหรอจ๊ะ
อ๋อเป็นคนละแวกนั้นครับ
เราไปบ่อยไหม
ไม่เคยไปสักครั้งนะ
แล้วพูดทำอะไรเนี่ยเหมือนรู้นะเหมือนภาพเห็นเลยนะ
เอาไป
คุณผู้ชมคะก็อย่างที่น้องจัมโบ้บอกเส้นทางจะเละขนาดไหนนะโอ้โหเป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชมถึงตัวจะเละนะคะตัวเธอจะเปื้อนขนาดไหนขี้โคลนนะแต่เพื่อนแท้ก็คือเพื่อนแท้วันยังค่ำมักจะยืนขำโดยพร้อมเพรียงกันจ้าแม่เจ้าพระคุณคะดูจากภาพนี้เจ้าค่ะโอ้ยคงจะเปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยแทนนะคะ แต่เพื่อนนี่ก็ยืนขำกันอยู่นะมาเห็นมาช่วยบ้างเลยช่วยบ้างเลยโอ้ยขำกันอยู่นั่นแหละแหม
เนี่ยนะฮะ
อะไรขนาดนั้นเนี่ย
เนี่ยแหละฮะเขาบอกว่าเพื่อนยามตกทุกข์ได้ยาก เราก็ต้องหัวเราะใส่เลยฮะ <laughs> เป็นการเย้ยเย้ยเย้ย เย้ยครับเย้ยเพื่อนไปเลยเย้ยหยันไปเลยฮะเอา
เยอะหยันนะเยอะหยันนะ ทำบ่อยอะ
ฮะ จากกรณีไปเที่ยวทีรอซูของพี่เนี่ย ผมจะพาไปดูคลิปที่ต่างประเทศ
จ้ะ ยังไงจ๊ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะ โจรกรรมก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นคดีฉกชิงวิ่งราว ฉกชิงวิ่งราวแล้วก็ข่มขืนเนี่ยน่ากลัวอันตรายนะครับ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่มีผู้หญิงรายหนึ่งครับ จะกำลังจะเดินเข้าห้อง เดินขึ้นตึกไปมีชายฉกรรจ์นะฮะเดินตามเธอครับ
อุ้ยพูดให้รู้
หลังจากที่เธอเปิดประตูรีบวิ่งไปเลยเปิดประตูเข้าไปครับโจรพังะ
โอ้
ต้องถอยออกมา
โอ้
จะถอยด้วยสาเหตุอะไร จะเละตุ้มเป๊ะขนาดไหนไปชมกันฮะ
当时是一个陌生的男的尾随一个女子到了他家的那个门口，女的开门的时候，这个男的看着还想跟进去，但是她男朋友在家，肌肉看着也挺壮的，男的直接就被吓跑。听说这个男的现在已经被警方抓。
เป็นไงล่ะฮะพี่จุ๋มฮะ
โอ้
น่ากลัวไหมครับคลิปนี้โอ้โหถอยดีก้ว่าไม่เอาดีกว่าไปแล้วจ้ะบุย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 
โอ โอ้
นี่ฮะคลิปจากต่างประเทศครับ
เออ
ซึ่งเป็นคลิปกล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพเหตุการณ์ ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในคลิปนี้ฮะเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินตามผู้หญิงครับซึ่งต้องบอกว่าเดินตามไปไม่รู้นะจุดประสงค์อะไรฮะ
อืม อ่า
แล้วพอผู้หญิงเห็นรีบวิ่งเลยครับวิ่งไปไขประตูครับเพื่อจะหนีหลบเข้าไปในห้องของเธอแต่ผู้ชายนั้นก็วิ่งตามเธอไปครับตามท่าตามทีท่าจะเข้าตามไปสักพักหนึ่งเห็นไหมฮะ
โอ้ย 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 อ่า
โอ้ยถอยหลังล้อฟรีเลยครับพี่ ล้อฟรีเพราะว่ามีแฟนสาวมีแฟนของเธอเนี่ยโอ้หนุ่มกำยำล่ำบึกเดินเข้ามาโอ้ยตายแล้วสู้ไม่ได้ตาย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 แกล้งตายดีกว่า
เออ
เป็นไงฮะ
โอ้ยเนาะอ่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วฮะ
ทนไม่ไหวแล้วค่ะอ่ะเอามาเรื่องของเรื่องความรักบ้าง
ฮะ
ความรักไม่จำกัดนะคะช่วงอายุต่อให้
ความรักความรักเจ้าขา
เออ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 
อยู่ๆก็มามีทันตั้งตัวอัตแตนทันไปไงฮะ
ก็อย่างนี้ก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันดูสิคะคุณผู้ชม
ครับ
อายุจะห่างกันขนาดไหนรักต่างวัยก็ไม่เป็นปัญหาไม่มีอุปสรรคค่ะห่างกัน60 ปีแม่เจ้าพระคุณจัมโบ้
โอ้โห รุ่นปู่แล้วนะฮะ
โอ้ยดูสิคะคุณผู้ชมไปชมคลิปนี้นี่เป็นไวรัลอย่างมากเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห ไปดู
โอ้โหจัมโบ้จ้า จัมโบ้จ้า
โอ้พี่
ปู่แกจะไหวไหมนะ
อันนี้แต่งงานนี่ไม่ต้องซื้อสินสอดเลยครับ
เดี๋ยว
บอกให้คุณปู่แกซื้อแพมเพิร์สเตรียมไว้ด้วยฮะ
จัมโบ้ก็พูดไป
อ๋อ
ปู่ก็ไอ้ฟิตปึงปัง
โอ้
ดูซะก่อนดูซะก่อนโอ้โหใครจะว่าอายุเป็นอุปสรรคของคำว่ารักคำพูดนี้คงใช้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
โห
กลายเป็นคลิปไวรัลอย่างมากสำหรับคู่สมรสที่คู่บ่าวสาวอายุห่างกัน60 ปีแม่เจ้าและที่สำคัญก็คือฝ่ายหญิงยังอายุอยู่ในวัยมัธยมต้นด้วย
อายุ15
อ๋อแม่เจ้า คลิปนี้ แต่งงานกันหรือว่ายังไงเกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะไม่ใช่ไทยแลนด์นะคะปรากฏชายวัย75ค่ะแต่งกายด้วยชุดชวาค่ะแล้วก็โพสท่าถ่ายรูปแหม่กิ๊บเก๋มากเลยข้างเจ้าสาวของเขาดูคุณผู้ชมดูสิคะหน้าเด็กมากๆค่ะน้องเขายังเด็กอยู่มากเลยเนื่องจากเธอเพิ่งอายุที่น้องจัมโบ้บอก15 ปีเท่านั้น ซึ่งกฎหมายของอินโดนีเซียเนี่ยกำหนดให้ผู้หญิงแต่งงานได้ก็ต่อเมื่ออายุ 19 ปีเท่านั้นนะคะ
ฮะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ งานนี้ไม่มีดราม่านะจ๊ะ เนื่องจากว่าครอบครัวทั้งสองฝ่ายเขาเห็นชอบ
อืม
และทั้งคู่มีความรักให้กันจริงๆรักจริงนะจ๊ะ
อืม
รักจริงหวังแต่งจ้า
อันนี้ยังเป็นอีกนะ คู่ต่างวัย
ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะเอาคู่ต่างดาวมานำเสนอ เอเลี่ยนกับเอเลี่ยนนะ
ไม่ไอ้อย่าหันมาทางนี้นี่ไม่เกี่ยวกันนะ คุณผู้ชมค่ะนี่เขาบอกว่าในนี้เขายังบอกว่าแถมยังร่วมกระบวนการพิจารณาคดีในศาล
เอายังไม่จบอีกเหรอ พอแล้วฮะ
บอกว่าศาลก็ไฟเขียวให้นะจ๊ะ
โอ้อะไรทำได้
ให้ใช้ชีวิตคู่ที่อบอุ่นแม้จะรักต่างวัยไม่ผิดจ้ะไม่ได้พรากผู้เยาว์นะเป็น้ศาลเมืองไทยเขาพรากผู้เยาว์นะ
โอ้ ไม่ผิดนะ โอ แต่ผมกลัวน้องผู้หญิงเนี่ยจะโดนคดี
คดีอะไรจ๊ะ
พรากผู้เฒ่าฮะ ฐานทำร้ายวัตถุโบราณ เอ้าจากเรื่องรักต่างวัยจะพาพี่จุ๋มไปดูผู้ตรวจการครับ
ยังไงจ๊ะ
ต้องบอกอันนี้ CEO ลงพื้นที่เอง
อ๋อ
ต้องบอกว่าไปดูการจัดการการปลูก แปลงข้าวโพดฮะ
โอ้
ระดับ ต้องโอ้จัดการแบบเรียบละเอียดเนียนระบบทุกระบบต้องเข้าที่ต้องเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ โอ้ โอ้เนอะ
ในแปลงข้าวโพดจะเป็นยังไงไปดูผู้ตรวจการครับ
โอ้ลง 坏了，又长了，王主任。妈呀！啊，坏了，王主任，你不在啊？
耶，没事。
咦，快快点！你妈的！
哦，给他整好了，哎呦，堵到了。
เป็นไงฮะพี่จุ๋มฮะตรวจการลงพื้นที่ครับล้มพัดล้มแพทย์ฮะกว่าที่เราจะรู้ปัญหาเราต้องลงพื้นที่สโลแกนนี้เอากับคุณพี่ไม่อยู่ครับ
อ่า อืม
เพราะคุณพี่ท่านนี้ฮะเดิน2 ก้าวล่วง4 ก้าวครับ
<laughs>
โอ้ดูดิฮะ ดูนะเสียหลักนะฮะเสียหลักฟาดไปกับคอสะพานเห็นไหมครับ
อ่า อ่า
โอ้ยไม่รู้ว่าคอไหนจะหักก่อนกันนะครับนี่ฮะ
โอ้ย อ่า <laughs>
นี่ฮะเป็นผู้ใช้ TikTok จากต่างประเทศน่าจะเป็นประเทศจีนได้โพสต์คลิปนี้ไว้ฮะเกี่ยวกับการทำงานของผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิชาการทางการเกษตรท่านหนึ่งครับที่ได้ออกตรวจผลผลิตข้าวโพดครับโอ้เยี่ยมลงภาคสนามครับผลการวิจัยข้าวโพดถึงแม้การทำงานภาคสนามครั้งนี้จะประสบปัญหากันอย่างหนักเลยนะคือปัญหาเรื่องของพื้นที่ที่มีความแฉะแบะฮะ
อ่า อ่า
ต้องบอกว่าแฉะแบะเลยครับ
อ่าอ่า
ไม่รู้แกจะเดินไปทางไหนแกเดินไปทางไหนก็ลื่นล้มหัวกระเมนตีลังกาครับล่วงแผะล่วงแผะอย่างนี้ฮะ
อ่า โอ้โห
ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอด ถึงปีกายแล้วครับ
นี่ต้องให้โล่แกนะ
โล่อะไรฮะ
โล่ความขยันนะ
โอ้เนาะ
โอ้พื้นที่อย่างนั้นนะแกยังตรวจตลอดเลยนะ
โอ้ ฮะ
ไปทางไหนก็แพรบแพรบแพรบ
โอ้แข้งขาอ่อนไปหมด
ก็เป็นพื้นไม่ดีต้องโทษพื้น
อ๋อไม่ต้องแกคือแกทรงตัวไม่อยู่หรือว่าเป็นที่รองเท้า ที่หลังก็ให้แกเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทนะ
รองเท้าบูทหรือรองเท้าผ้าใบนะเกาะแน่นๆนิดหนึ่งนะ
ครับ เดี๋ยวพักดื่มน้ำดื่มท่าสักครู่ครับเพราะตอนนี้พี่จุ๋มสั่งน้ำเก๊กฮวยใช่ไหมฮะ
แม่
น้ำเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆมาไว้
เมื่อวานกระเจี๊ยบวันนี้แกควยเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
เอาเดี๋ยวพักที่น้ำเก๊กฮวยสักครู่ครับ
ค่ะ
บริษัท V6 Entertainment จำกัด เราเป็นบริษัทผลิตสื่อครบวงจรที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในรูปแบบที่หลากหลาย ผ่านประสบการณ์งานโปรดักชันมามากกว่า 20 ปี บริษัทของเราไม่ใช่เป็นแค่บริษัทโปรดักชันเท่านั้น แต่เรายังมุ่งเน้นการต่อยอดด้วยการจัดทำรายการทั้งสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ รวมถึงออฟไลน์มาแล้วนับไม่ถ้วน มีผู้ชมและผู้ติดตามทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube มากมาย ด้วยประสบการณ์การทำงานหลากหลายที่ผ่านมาทั้งหมด จึงทำให้เกิดเป็นสื่อที่มีคุณภาพกับช่อง V6 TV เริ่มด้วยรายการข่าวกับทีมคุณภาพ ที่จะมาบอกเล่าความจริง ครบทุกข่าวทันทุกกระแส
ครบทุกข่าว ทันทุกกระแส
ลงทุกพื้นที่ขยี้ทุกข่าว
วิเคราะห์เจาะข่าวอย่างตรงไปตรงมา
ถึงลูกถึงใจ มิติใหม่ของคนข่าว
ทุกมุมข่าวพร้อมหมัดน็อกรูปแบบใหม่จากคนกีฬา กับพวกเรา V6 News ข่าวจริงชัดเจน
พร้อมทั้งรายการสนุกครบรถที่คัดสรรมาเพื่อคุณ เป่าหู รายการที่ทุกเรื่องต้องได้รู้ทุกหูต้องได้ยิน พอด Love Story รายการที่จะมาพูดคุยประสบการณ์ความรักของคนทางบ้านและเหล่าไอดอลมากมาย เรื่องนี้มีอยู่ว่า รายการที่จะเล่าเรื่องความเชื่อตำนาน ประวัติศาสตร์ จากผู้ที่มีประสบการณ์ตรง สารพันศาสตร์ รายการที่จะยกทัพหมอดูชื่อดังมากมาย มาดูดวงหลากหลายศาสตร์ให้กับคุณ The Six สัมผัสที่ 6 รายการที่เล่าเรื่องความหลอนจากสัมผัสพิเศษของแขกรับเชิญ ทั้งหมดนี้ใน V6 TV
กลับมาแล้วครับกับ
กลับมาแล้วจ้า
สดชื่นสดใสน้ำเก๊กฮวยแก้วใหญ่ๆใส่ไว้ในตู้เย็น
อืม อ่า
พี่จุ๋มก็เปิดมาเห็นเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย
ช้างแยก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 ก็เปิดไปคุณผู้ชมเขาคงจะร้อนมากเดี๋ยวพาเขาไปเที่ยวทะเลดีกว่า
ครับผม มาเลยครับ
ไปเที่ยวทะเลเดินชายหาดให้ดูแล้วเย็นกายเย็นใจสบายอุรา
ฮะ
แต่ทะเลที่นี่ไม่เหมือนทะเลอื่นทะเลนี่ก็จะเห็นโขดหินเยอะแยะแต่ว่าโขดหินนั้นมันเป็นอะไรกระดุกกระดิกกระดิกกระดุก <laughs> คุณผู้ชมชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
โขดหินหรืออะไรเนี่ย
เมื่อคนในคลิปเห็นถึงกับต้องหยุดเดินต่อแล้วก็มานอนด้วย <laughs> มานอนดูน้องสิงโตทะเลนั่นแหละจ้ะเลยเกิดเป็นภาพน่ารักที่ผู้ชายในคลิปเล่นหยอกล้อกับสิงโตทะเล
โอ้ โอ้
พักหนึ่งนะคะโอ้ยตายแล้วนางน่ารักก่อนที่จะเดินจากไปค่ะนางใจดีด้วย
ย ก็นึกว่าหินก้อนโต
อืม
เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมฮะโอ้โหน่ารักน่าชังเลยเชียว
เออ เอาก็ นางสิงโตน่ารักจ้าเขาเล่นอยู่นะจ้า
จากความน่ารักของสิงโตทะเลพี่จุ๋มผมจะพาพี่จุ๋มไปดูสามแม่ลูกครับ
จ้ะไปไหนจ้า อ่า
ต้องบอกว่าสามแม่ลูกรวมหนึ่งกับอีกน้องหมา
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าแม่เนี่ยโอ้โหเลี้ยงลูกหนักหน่วงมากมีลูกสองคนหมาหนึ่งตัวครับ
เออ เออเออ
ก็ใครจะนอนใครจะตื่นนะแม่ก็ต้องตี
เออ
ตัวนี้คนนี้ตื่นปั๊บก็ต้องตี
อ่ะ
ตัวนี้ตื่นก็ต้องตีคนนี้ตื่นก็ต้องตีโอ้ยตีกันมือเป็น
เดี๋ยวนะ
กองละมนาเลยครับ
ตีทุกตัวเลยเหรอ
ตีทุกตัวกองมือตีเป็นละวิงเป็นละมนาไปดูครับจะเป็นไงไปดูครับ
อะไรเนี่ย เออ
เป็นไงฮะโต๊ะดึงโต๊ะดึงโต๊ะดึงดึงโต๊ะโป๊ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะถึงเป็นไงฮะความน่าเอ็นดูของแม่ฮะ
บอกก็โอ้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  โอ้ยหนอ
โอ้ยนึกว่าตีกองตำมนาคลิปนี้จาก TikTok ผู้ใช้ไพรินนะครับไพรินโค้ย
อ๋อ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่แม่นะครับต้องดูแลทั้งสามแต่หนึ่งคนกับอีกสองหมาครับไม่ใช่สองคนกับอีกหนึ่งหมานะ
เออ เออเออ
หนึ่งคนกับอีกสองหมาครับหนึ่งคนกับอีกสองตัวนอนหลับข้างๆกันครับไม่รู้จะกล่อมใครก่อนเลยครับก็เลยต้องตบดูตูดใครจะโด่งกว่ากันตูดใครโด่งก็ต้องตบคนนั้นก่อนแล้วครับว่าเขาจะตื่นแล้วครับ
เออ อ่ะ เออ
รักเท่าๆกันนะครับรักลูกทุกๆตัวเอ้ยรักลูกทุกๆคนเฮ้ยถูกแล้วครับทั้งทุกคนทุกตัวเลยครับคุณแม่โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าอยากมี10มือแบบทศกัณฐ์
โอ้ย โอ้โห
ให้ ฉันนั้น ไปฟันหา นี่ฮะ
เพลงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
เรียก
เพลงนี้มีด้วยเหรอ
อยากมี10หน้า
เออ
อย่างทศกัณฐ์นะไม่ใช่10มือนะฮะ
เออ โอ้ย
ตบแล้วตบอีกเป็นคล้องวงเล็กคล้องวงใหญ่ไปเลยกันเลยทีเดียวงานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์คุณแม่อย่างทั่วถึงเลยฮะห้ามลำเอียงนะ
อ่า อ่า
นี่ฮะที่มาของคำว่ามือเป็นระวิง
มื อเป็นระวิงก็ต้องขำกันเป็นพลวัน <laughs> มาต่อด้วยเรื่องของขำทั้งน้ำตาดีกว่าคุณผู้ชมแล้วขำทั้งน้ำตาขำยังไงปกติพาลูกเล็กเด็กแดงเขาเนี่ยกลัวที่สุดก็คือกลัวฉีดยา
ฮะ ครับ
ลูกก็จะร้องกระจองงอแงแม่บอกว่าอย่าร้องนะอย่าร้องนะ
อ่า
ไม่เป็นไรลูกหมอฉีดเบานิดเดียว
อ่า
แต่อันนี้ขำทั้งน้ำตาฉีดยาแล้วเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมต้องชมคลิปนี้เลยค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงคะขำทั้งน้ำตาแม่เจ้าคลิปนี้ผู้ใช้ TikTok นะคะจากครูขวัญได้โพสต์คลิปในขณะที่คุณครูถ่ายคลิปนักเรียนที่กำลังฉีดยา
อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าใครร้องไห้จะโดนตีนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องร้องไห้ไม่เจ็บ
อ่า อ่า
เด็กผู้หญิงในคลิปก็เลยใจสู้
อ่า
ไม่ร้องไห้ค่ะ
อ่า
งั้นก็หนูหัวเราะแทนแล้วกันพอฉีดยาเท่านั้นแหละแม่เจ้าหนูก็หัวเราะ <laughs> เมื่อโดนฉีดยา
จะร้องก็ร้องไม่ได้เพราะครูห้าม
ทำเอาว่าพยาบาลและคุณครูก็อดขำไม่ได้จริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าที่น้องขำเป็นเพราะว่าน้องกลัวครูตีหรือว่าขำเพราะว่าฉีดยาไม่เห็นเจ็บกันแน่เนาะ
โอ้ น่าเห็นใจนะฮะ
โอ้ เห็นใจนะ
หัวเราะทั้งน้ำตาเอ้า
หัวเราะทั้งน้ำตาจ้ะ
มาดูคลิปนี้ข่าวนี้กันครับพี่ตุ๋มครับ
จ้า
ต้องบอกว่ารถไอติมกับเด็กนี่เป็นของคู่กันนะ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อได้ยินเสียงรถไอติมมาแล้วฮะเมื่อก่อนนะอมแล้วดูดอมแล้วดูดเอามือใส่ตูดแล้วเอาไปดม
อ่า เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยนะหน้าประตู
ได้ยินเสียงนี้ทีไรเนี่ยเด็กไปดักหน้ารถไอติมแล้วแต่วันนี้ครับรถไอติมผ่านหน้าบ้านไปแล้ว
เป็นไงจ๊ะ
โอ้ยใส่เกียร์หมาเกียร์แมวเลยครับวิ่งตามรถไอติมอมแล้วดูดนะฮะ
เดี๋ยวอะไรนี่คน
แต่เดี๋ยวทำไมจะไปดูข่าวแล้วเนี่ย
เหรอคนเหรอ
คนครับ เอ้าจะเป็นยังไงไปชมกันฮะ
อ่ะ
นี่แหละครับเป็นไงฮะอมแล้วดูดอมแล้วดูดเอามือใส่ตูดแล้วเอาไปดม
ไอเต็ม
<laughs> เป็นไงฮะเด็กคนไหนได้ยินเสียงเพลงเนี่ยหูผึ่งทันทีแม่จ๋าแม่จ๋าไอติมมาแล้วแม่จ๋าแม่จ๋าเอาไอติมจ้ะนี่นะฮะผู้ใช้
เพลงอะไรเนี่ย
TikTok นะครับที่มีชื่อว่าคุณการกรสตอรี่นะครับคุณการกรสตอรี่22ได้โพสต์คลิปนะครับว่าความจมูกไวของลูกชายเนี่ยได้ยินเสียงรถไอติมทีไรเป็นต้องเนื้อตัวสั่นได้ยินทีไรเนี่ยต้องวิ่งใส่ เสมือนว่ารถไอติมเนี่ยเป็นของโปรดของหวาน
อ่า
บอกเลยว่างานนี้ฮะใส่เกียร์ไม่สนใจใครไม่สนแม่ไม่สนเงินแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหนวิ่งอย่างเดียวตามรถไอติมให้ทันเดี๋ยวหนูไม่ทันชาวเน็ตต่างคอมเมนต์นะฮะน้อง
อ่า อ่า
พี่เขารอแล้วลูก
อ่า
โอ้ยขาพันกันแล้วมั้งลูกเอ้ยโอ้ยน้องอยากกินอะไรขนาดนี้แท้
โอ้ โอ้ย
ทีหลังพ่อกับแม่ซื้อมาแช่ช่องฟิตนะลูกเอ้ย
เอาคุณผู้ชมค่ะจากวิ่งตามรถไอติมมาเรื่องของวิ่งดีกว่า
เอา
วิ่งก่อนหน้านี้เคยเห็นนิทานกระต่ายกับเต่าใช่ไหมจ๊ะ
เคยเห็นครับเคยได้ฟังได้ยินครับ
นั่นกระต่ายกับเต่าแล้วใครชนะ
ฮะ ก็เต่าสิครับ
โอ้ ล่าสุดมีแมวกับเต่า
เอ้า
แล้วคิดว่าใครจะชนะ
แมวกับเต่ามีด้วยเหรอฮะ ก็น่าจะเป็นแมวครับ
โอ้ทำไมถึงคิดว่าแมวจ๊ะ
เพราะว่าแมวมีสี่ขาครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้มันเป็นยังไงล่ะคะไม่ธรรมดาในโลกของยุคนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องชมค่ะ แหมเป็นไงนะคะคลิปนี้คลิปจากต่างประเทศเรื่องวุ่นๆของเจ้าแมวกับน้องเต่านะจ๊ะ
และสรุปใครชนะนะครับ
ก็ดูสิจ๊ะ
อ้าวก็ดูไปแล้วเมื่อกี้
น้องเต่าเป็นยังไงคะใส่ล้อใต้ท้องด้วยคุณผู้ชมแหมติดสเก็ตบอร์ดเป็นไงโอ้ย
อ๋อ เต่าติดสเก็ต ถึงชนะนี่เอง
น้องบอกว่าแมวสี่ขาจะชนะเปล่าจ้า แหมเขาหยอกล้อกันทั้งนั้นแหละค่ะเป็นไงแล้วเอาเจ้าของเขาเอาแมวไปเอาเต่าไปใส่สเก็ตแล้วก็ให้เข็นไปดุ๊กดักดุ๊กดักดุ๊กดักยังไงก็ชนะคุณผู้ชมสุดท้ายเต่าก็ชนะนั่นแหละจ้าแต่แมวไม่ชนะ
ไม่ชนะก็ถูกส่งไปเวียดนามครับ
เขาบอกว่าไล่ตามกันไม่ทันจ้ะ
เออไม่ทัน
ไล่กันทวัดทแหวง
อ่า
ทวัดทแหวง
โอเคครับ
กับสเก็ตบอร์ดที่ละ
เวลาหมดเวลาแล้วครับ
เอาอย่างน่ะ
ไม่ต้องไปสะบัดเสวงอะไรเลยครับ
เดี๋ยวจับไปใส่สเก็ตเลย
หมดเวลาแล้วครับพี่จุ๋มครับ
หมดแล้วเหรอ อะไรยังไม่ทันอะไรเลย
โอ
โอ้
้
ยกำลังมันปาก
อาจจะลาคุณผู้ชมไปเลยครับพี่จุ๋มฮะเชิญฮะ
ไปไหนได้กินน้ำโอเลี้ยงต่อ คุณผู้ชมครับหมดเวลาหมดแล้วค่ะสำหรับข่าวสนุกสุดหรรษาวันนี้นะคะกลับมาพบกันใหม่กับเราสองวันพรุ่งนี้นะคะเฮฮาหน้าจอต่อค่ะสวัสดีนะคะคุณผู้ชม
สวัสดีนะครับพี่จุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตายกับเต่า
<laughs>